กำลังว่าสิหุงข้าว ได้ยินเสียงปลาดิ้นครับพี่น้อง มันถืกเบ็ดด้วยนะเฮ้ยไปเบิ่งกันครับ โอ้ยน้ำเปียกจริง ไปเบิ่งเบิ่งพี่น้อง อยู่คือเก่าอยู่ ทางใด โอ้นี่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  อุ้ยหลุดซ้ำ หลุดซ้ำครับไม่แล่นไปพวดออกไปจากเบ็ด โอ้ถอนเบ็ด ถอนเบ็ดแม่นอยู่อยู่ติ โอ้ยหลุดแล้วล่ะโอ้อยู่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  ถอนคันเบ็ดครับถอนคันเบ็ด ปลาคอ เอาตัวบ่ใหญ่ปานใดคือถอนคันเบ็ด อ่ะพี่น้องเดี๋ยวผมเอาปลาก่อนครับ เดี๋ยวบ่ได้ซ้ำพี่น้องหลุดซ้ำ โอ้มันเกี่ยวครับโพดครับ อุ้มปลดไปมาหลุดซ้ำโอ้ยเสียดายครับ อืม โอ้พี่น้อง กินข้าวกินน้ำมาแล้วครับยามได้หาหกหลัง เบื้องหลังนี่ครับเบ็ดถอนเลยครับถอนอีกแล้ว คุณนะลากลงไปคุณนะ แต่ว่าบ่ดึงครับหลุดแล้วมั้ง โอ้ยอยู่อยู่ อยู่อยู่อยู่อุ้ยหลุดซ้ำโอ้บ่หลุดบ่หลุด อ๋อมันมาเฝ้ากันครับ โอ้ตัวหนึ่งเต้นออกไปตัวหนึ่งคาเบ็ดอยู่ โอ้โหปลาคอใหญ่โอ้บักนี้เลยครับ โอ้โหบักนี้บักนี้ นี่บักนี้ ใจเย็นใจเย็นโอ้ โอ้โห โอ้ยหลังเก่าอีกแล้วถือ <laughs> มื้อนี้ถือเบิ้ลหลายเที่ยครับหลังที่น้ำแท้ท่วมนี่ โอ้ยบักนี่แล้วครับ แลมโบ้แลมโบ้โอ้โหเต็มกำดีครับ โอ้โห โอ้ยเกือบหลุดครับ โอ้ยบักนี่เลยครับ นี่ก็ทุกตัวที่ได้เลยบาทนี้ เกือบสิหลุดละ มาทันพอดี แต้มแรกครับ หลังจากกินข้าวมา สี่ทุ่มกว่าแล้วเด้ครับ สุดยอดครับผม เบ็ดไงโกงคุงนุ่ง พี่น้องขั้นเบ็ดพุ่นน่ะ ดังเขากันแท้อีกแล้วอีหยังอีวูนี่ อืมเกี่ยวครับเนี่ย โอ้ปลาคอครับ อืมตัวงามเลย ผมเลยยานจะเป็นงูครับมัน ดึงเขาขางกันแท้ โอ้โหตัวสวยๆครับผม อืมแต้มสองครับ ขอลิ้นเนี่ย เก็บครับผม เอาแล้วเอาแล้ว โอ้โหตัวงามครับงามงามงาม ฮึบ เออ เออ โอ้ขอมตัวโตงามครับ ตัวเต็มกำมือดีๆเลยครับ โอ้มันมันมันครับมือนี้ โอ้ยเออมันจะกินเล็กๆครับ ยังไงพี่น้องของตัวสุดยอดครับ ย้ำนำกันไปเรื่อยครับผม ท่านทั้งหนาถือกันเลยพี่น้องเสียงดินอยู่ ดินอยู่พัวพัวอยู่ครับ ไปเบิ่งเบิ่ง ว่าสิถืออีหลีบ่ได้ยินเสียงดินครับ บ่ถือ เอ้าถือที่ใส่ล่ะ บ่ถือครับ เสียงอยู่ใส่ดิ ตัวเสียงปลาสวบไปซื้อ มันนะเสียงคือปลาถือเบ็ดนี่เลย อ๋อบ่ถืออีหลีครับ เสียงปลาสวบซื่อๆแล้วครับ ปลาดุกครับปลาดุก หลังเก่าๆน่ะหลัง <laughs> ห้อยดึง จมมาบัดนี้ถือครับรอบที่แล้วบ่อยู่ ห้อยถือแต่บ่อยู่มารอบนี้อยู่ครับ ปลาดุกครับพี่น้อง เกี่ยวดีแท้ เรียบร้อยครับ ตัวงาม อ้วนดีขนาดครับ มือทองเป็น ไข่ปุ้ง <laughs> เดี๋ยวครับปลาดุกแต้มที่สองแล้วครับ ถึงรอบเด็กครับปลาดุก ถือเลยพี่น้อง กลัวครับแต่ว่าตายมึงมึงมึงอีกระปู อืม มึงมาหยาดกันอยู่อีกตัวหนึ่งฟังหุ่นครับ ปูมีตัวใหญ่ๆโอ้ใหญ่ครับ ไปหุ่นตัวหนึ่ง ขาบหางแลน <laughs> ตัวนี้ใหญ่กับปูครับ นี่ครับปลา ขาบหางขาดครับ ถือแล้วครับ โอ้หัวหลอนหัวเหลือกหมด <laughs> มันปูขาบเอาหัววุ้นี่ กินเลิกครับ โอ้ก็จะเป็นห้อยปูขี้หนีเพิ่นแล้วครับมึง เลือนหมดครับนี่ อ่ะปลดปลากันครับพี่น้องกินเลิกอีกแล้ว เบ็ดขั้นเพิ่งดึง โค้งลงสิพี่น้อง อยู่บ่ โอ้ปลาดุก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  ห้องอุกอุก ชุบ ปลาดุกกินยามเด็กครับผม หกคักคันแท้ก็ได้ โอ้ แม่งเขาข้อ เบ็ดเกาะมือ แต้มที่สามแล้วครับปลาดุกนี่ ตัวงามๆเลยครับตัวนี้ ปลายังปลาเข็งอีกแล้ว อ๋อเสียงปลาสวบนะ ปู๊ะมันยังพี่น้องดังบกยางแห้งเลยครับ ปลาเข็งกับแม่ใหญ่ ไม่พันก่อเข่าอุ้มเลยครับ คือดินคอยแต่มันคือพันแห้งไอ้คือพันคักแน่เถอะ จุ่มเลยครับกอเข่าไหม เพียวหวกขึ้นมา ดินคอยเถอะปลายัง ดินแห้งวันนี้ปลาคอแท้ โอ้แม่นดิ สุบโอ้โห ขอใส่งามๆครับ บ่มีรุดกินเลยวันนี้ นี่ครับ กินเลยอีกแล้วพี่น้อง เก็บครับเก็บ หมันอีกแล้ว ถืออีกแล้วครับ หลังเลี้ยงกันเลย มันปูกัดอีกหรือนอนขาวขึ้นหล่นอยู่พี่น้องเห็นมัน ขาวขึ้นหล่นอยู่ครับ โอ้ ยังบ่ตายครับว่ามันปูกัดอีก นี่ ใส่งามๆอีกแล้ว กินเลิกกี่คือเก่า โอ้ยโอ้ ติดกันเลยครับพี่น้องหลังเลี้ยงกันเลยครับ เหมือนว่าหันถือญี่ปุ่น มาถือนี่ครับอ่ะเก็บครับผม ถือครับพี่น้อง ปลาเสียมครับ เสียมหน่อย ฟังนี่แนมหาถึงโดนครับเบ็ดแนมผมไม่เห็น พี่พี่น้องเนี่ย เข่าคางกันแท้อีกแล้วครับพี่ กุ้งกุ้งลงอีกแล้ว ปลายังงู เดี๋ยวจังคอยเบิ่งกันครับ กดปลาเสียมกัน ตรงขามกันเลยครับ มาครับมาลุ้นกัน ปลายัง เอ้า <laughs> คือดึงขึ้นมาง่ายแต่โอ้ยบ่อยู่ครับ เรียบร้อยครับเบ็ดหัก อืม หมากเบ็ดหักเลย บ่อยู่ครับผม นี่สิเป็นเอียนเหรอครับนี่ เสียดายอยู่ครับ ข้างหน้ามีเสียงดินอีกเลยพี่น้อง เสียงข้างหน้าครับดินอยู่เดี๋ยวเสียบเงียตัวนี้กัน ไปครับตามเสียงดิน อ่ะแม่นี่ลิ ปลาคอครับพุ่นนะพุ่นนะ โอ้ตัวบักใหญ่เลยพี่น้องพุ่นนะ นี่โอ้ยตัวบักใหญ่เลยครับ โอ้โห กำงะอีกแล้ว <laughs> สุดยอดครับ เอ้าทั้งนี้ก็ถึก โอ้ย ถึกตรงขางมันเลยครับพี่น้อง พูดอะ เสียง เสียงนี้ใส่อีกละ โอ้ทั้งนี้ก็ถืออีกครับนี่ โอ้ตัวนี้ก่อนตัวนี้ไง ว่าอยู่ได้ยินเสียงดินมามันได้ยินเสียงฟังนี่นะครับ ผมไม่ได้แนมเมืองมาแนมฟังนี่ก่อน ฟังนี่ก็ถือ ครับ ตัวใหญ่อีกแล้ว ใส่ตัวปลา ไม่ เกี่ยวข้างแง่เท อยู่ล่ะ โอ้ยอยู่อยู่ ตัวนี้หน่อยก็ตัวฟังนี่ครับ ดินแห้งกินเลิกอีกแล้วครับ ยอดครับถึงสองฟัง นี่ตัวงามครับผมเก็บกันพี่น้องกินเลิกครับ ขั้นนี้เป็นสี่แล้ววะอยู่ได้ยินเสียงดิน ได้ยินเสียงดินอยู่บ่อยู่บ่ พี่น้องขั้นเบ็ด เข้าข้างกันแท้อีกแล้ว อยู่บ่ คือบ่ตีง คือบ่ตีงเอ้าอยู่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  อยู่ได้ยินเสียงดิน โอ้หมันแต่พี่น้องติดเลี่ยงกันเลย สามตัวอีกแล้วเลี่ยงกันนี่สี่ตัวกับปลาเสี่ยม โอ้ขันอันหลัง หมาเบ็ดบ่ฮักนี่สิแม่นหาครับ โอ้ถือดีแท้เนาะ สุดยอดครับนี่มันมันครับ มันแม่นเลยพี่น้อง ว่าเสียงกบโดด โอ้ถือแล้วถือแล้วพุ่นทั้งหน้า เอาแล้วพี่น้องหมันอีกแล้ว โอ้ มันอีกแล้วมันอีกแล้วทั้งหน้า นี่เว้นแค่สองหลังหนึ่ง หลังยามานี่เว้นสองหลังครับ ถือว่าหันเราเว้นมาสองหลังมาถืออีกแล้วนี่พูดโอ้โห ยุบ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 เลยพี่น้อง ไปนะปลาดุกว่ะ โอ้ปลา ปลาคอ โอ้ตัวใหญ่ไปเลยคือดึงแห้งเลย ดึงว่ามันตัวใหญ่ นี่ครับ สุดยอดครับหมันคัก <laughs> รอบดึกกับหมัน หมันทุกรอบครับ ยังถือแล้วพี่น้องถอนขั้นเบ็ดเลยครับ นี่ลากขั้นเบ็ดเลยแต่คือบ่ได้ยินเสียงดิ้น มึงไง ขั้นเบ็ดถอนออกมาเพีย โอ้โห โอ้ปกคอนี้ ปกคอนี้อีกแล้ว ฮึบ โอ้ โอ้ เต็มกำอีกแล้ว โอ้ยมันแต่พี่น้องติดกันอีกแล้วเลี้ยงติดกันอีกแล้วครับ โอ้ ถือเลี้ยงกันเลย โอ้ สุดยอดครับรอบดึกโอ้ ถือดีครับ นักตึงแล้วพี่น้องสิเต็มกระสังอีกแล้วครับ <laughs> พยายามกันไปเรื่อยครับผม ไป อีกแล้วครับผม <laughs> มามาถือซ้ำหลังเก่าๆครับโอ้ปลาเสี่ยมนี่ หลังใดเคยถือก็ถือซ้ำดีขนาด หลังนี้ก็ถือแล้วเด้ครับถือตลอดแรก โอ้ปลาเสี่ยมแม่งาม ตัวนี้ดีครับ นี่ เบิดแล้วล่ะพี่น้องหลังสุดท้ายครับ บ่อหล่อนครับ เมื่อยเมื่อย โอ้ติดดีขนาดครับผม พายเซ่เลยนี่พายจนปวดบ้าไรครับ ไปถ้าไปเบิ่งกันครับ นี่พี่น้องงัดกระสังอีกแล้วครับ
อืม
งัดงัด
แล้วเนี่ย สอนเนี่ยกินอยู่ให้เดียวเนี่ย ขึ้นไปพุ่นไปกู้ว่าเหมือนแล้วหุ่น
ปลางัดกระสังอีกแล้วครับ
สอง
ปลามีแต่ตัวงามเลย
เนี่ย
ตัวนี้ครับ
ถอนได้
พี่น้อง
พอดีเลย โอ้ย
นี่แล้วพี่เมื่อกี้เลย
สามสี่
ปลา
บาย
ตัวนี้เลยพี่น้อง
เนี่ย
ปาดไปโลกก็ได้ตัวนี้แหม
โอ้โหลดได้หลาย
เนี่ยเขาจะได้ปลาเที่ยวนี้ครับ โอ้ยนั่น
ปลามีตัวงามในรอบเด็กพุ่นนะคือ
โอ้ถ้าไปเสียไว้รวดช่วงยัดตก
ไปโอ้
สาม
โอ้ย
สี่
เจ็ดแปดแล้ว
ห้า
เรื่อง
เออกระสังน้อยแตกแท้
หก
เอ้ยอย่าปลางามเลย
เจ็ด
เขาสิได้ปลาใส่ถ้ามัน
แปด
เนี่ย
โอ้ตาย
เก้าโตสิบ
ตาย สิบปลาดุกสองโอ้เด็กสิบสี่สิบห้าตัวอยู่ครับ หมานหมาน
เนี่ยปลาดุก นี่ไทยนี่บ้านถือ
ปลาดุกปลาดุก